อยากจะมาทำคอนเทนต์ลองแบบต่อโดยไม่ดูคู่มือนะครับผม
ใช่แล้วผมจะต่อโดยไม่ดูคู่มือมาดูกันว่าผมใช้เวลาต่อกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงหรือกี่วัน ต่อกันดั้มโดยไม่ดูคู่มือ EP 1กันดั้มวิงอย่างแรกเราต้องจับเวลาก่อนไปต่อกันเลย ตอนแรกผมวางแผนว่าจะต่อจากส่วนเท้าก่อนแต่ผมเห็นว่ามันยากเกินไปผมก็เลยต่อส่วนอื่นก่อน กระโปรงผมว่าเป็นส่วนที่ง่ายมากเลยเลยเริ่มต่อก่อนนี่แค่นี้ก็เสร็จไปส่วนหนึ่งและไม่ยากเลย ต่อมามาลองส่วนตัวกันบ้าง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันแปลกๆ เหมือนจะขาดชิ้นไหนชิ้นหนึ่งโอ้ย บอกเลยว่าลำบากลำบนมากเลยไม่มีคู่มือ ต้องคลำหาและเดาเองโคตรยาก ผมว่าผมเป็นคนต่อกันดั้มแบบใจเย็นมากพอไม่ทำชิ้นไหนหักแน่นอน อย่างน้อยหักก็ต่อใหม่ได้ ส่วนไหล่ผมว่าเข้าใจง่ายนะ แค่เอาชิ้นมาประกบซ้อนๆกัน ส่วนโครงในเนี่ยเป็นส่วนที่เข้าใจยากมากจริงๆเลย กว่าจะหาเจอนี่สักพักใหญ่เลย ปืนประกอบง่ายโคตรๆแค่เอา2ชิ้นมาประกบกัน ส่วนโล่ก็เหมือนกัน ส่วนปีกก็กลางนะครับ พอเดาได้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้ยมึงไอ้มาประกอบยังไงวะโอ้ย
โอเค เริ่มประกอบร่างกันเลย เริ่มจากแขนขา
แล้วก็เสร็จแล้วเว้ย
Entry Grade Wing Gundam เป็นกันดั้มที่หลายคนต้องรู้จักเพราะดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์อย่างการมีปีกนกอยู่ข้างหลัง มือใหม่ต่อได้สบายบรือสะดือโบ
ถ้ามีคู่มือนะ
สนนราคาอยู่ที่ 3 ใบแดงเท่านั้น ต่อโดยไม่ดูคู่มือใช้เวลาในการต่อ 53 นาที
โอ้ยโคตรนาน
ถ้าอยากให้ต่อกันดั้มโดยไม่ดูคู่มือตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับ